แต่ก็บอกบ้านเลย
ครับ
จำได้ที่จำได้ของหูเลยนี่คือจำได้ที่แกบอกบ้านว่าบ้านผมอยู่ทางทิศตะวันตกวัดอยู่บ้านปังซอนเด้อครับ นั่นล่ะ กับเที่ยวที่มันออกคนหนึ่งอัน แกเขามา
ครับ
เขามาบอกแม่น้ำ สายเก่าหวนขึ้น
อืม
แม่น้ำสายเก่าหวนขึ้น
มาบอกแบบนี้เลยนะครับ
แม่น้ำสายเก่าหวนขึ้น มันก็ตกตรงมันก็442กับ4ก็เลยบอก442นี่หวนวันหนึ่งก็ได้
ครับ อืมแต่งวดนี้มาไม่พูดอะไรเลยครับอาจารย์
บ่
มาเขียนตัวเลขให้เลย
ได้บอกนี่เลยเดี๋ยวนี้
ครับ
มานี่มาคือมาเฮ็ดให้เห็นน่ะ
ครับ
เฮ็ดให้เห็น
อืม
บอกว่าท่านนี่ผิดคำไม่น่าวัดนั่นก็ยังบอกอยู่
ครับ
มีทุกปีปีใหม่นี่
ครับผม
เห็นบ่ นั่นก็เมียนเส้นป้ายวัดจนพังอภัพเลยนั่น
อืม
มอเตอร์ไซค์มียิงสับนี่นั่นน่ะ ขี่ไปมาตั้งแต่พุ่นแม่แต่ละย่องแม่ จะหอดบ้านบ่ พอกับแม่เพิ่นมามื้อนั้นมาสอนขวัญ อันที่จริงอ่ะคนบอกสุภาพว่าเขา มาหาพระอาจารย์อยู่วัดแล้วล่ะบ่เห็นว่าซั่น
ครับ
ไปบิณฑบาตก็มาแล้วพอดีก็ว่าทุ่มอยู่หน้าวัดคนแต่ผมอยู่
อืม
มาสอนขวัญ
ครับ
ได้ใส่ศีลเฮ็ดหยัง ส่งให้เพิ่นผูกคอ
โอ้โห
ตบแขนผูกแขนให้เพิ่นน้ำมนต์
ช่วงช่วงต่องวดเราต่องวดนี่คือเป็นเลขอะไรครับอาจารย์ครับที่ต่องวดกัน792นะครับอาจารย์
นี่เกิด แม่นนี่แหละไอ้792กันก็งวดนี่ละ
อืม
ไอ้ที่ว่าไปบิณฑบาตนั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
ไปบิณฑบาตไปเจองูเนี่ยแหละครับ
นั่นล่ะ วันที่ไหนวันที่4ตัว
ครับ ต่องวดไปก่อนเนาะ
วันที่ วันที่4
ครับ
วันที่4มกราคม
อืม เป็นเลขนิมิตฝันใช่ไหมครับอาจารย์
เลข ยังไปบิณฑบาตมา
ครับ
เลข992เลขนี้
อืม
เลข92เลขสองตัวนี่เกี่ยวกันกับงูเลยนะคือเลข92กับ 55เลขนั่นนะ
ครับ ใน55
บอกเนี่ยนั่นน่ะเที่ยวแรก792นั่นนะ
792
มันเกี่ยวกับงูนั่นคือมันมีเลข92กับ55ก็เลขเป่ามันเพิ่งออกไปวันนึงอัน
ครับ
วันที่30
อืมก็คืออาจารย์ได้มาสองรอบใช่ไหมครับ อืม
792นี่มันไม่ได้ มือนี้มือ บิณฑบาตกับลงมานี่งานผมว่า สนใจ งูหลอดขายอยู่ อันตัวนี้ก็ได้อยุ่งูนี่
ครับ
เนี่ย
792นี่ได้มากับงู492ก็ได้มากับงู
แม่น
งูมาให้โชคเหรอครับอาจารย์ครับ
แล้วงูใหญ่สองตัวนี่นะ อยู่หนา
งูเขียวนี่บ่ครับผม
แม่นไม่ก็ถูกน้ำเพิ่นเลยจะบอกให้
โอ
ครับ
้
นั่งอยู่เห็นงู ตัวใหญ่เลยออกจากต้นโพธิ์ครับ
ครับ
งูเขียวนั่นนะ
งูเขียวใหญ่นะครับ
แม่น
งูเขียวจากต้นโพ
งูใหญ่แล้วอยู่ข้างงูเขียวน่ะงูใหญ่งูสา
ครับ
เรื่อยบ่เห็น งู นั่งเห็นที่นี่ ปีใหม่งวดวันที่30ปีที่แล้วนั่นล่ะเขาถือกัน บ่ปีที่แล้วปีก่อน เห็นงูเรื่อยไว้เพิ่นล่ะ
ครับ
เขาก็ถือแต่วันที่30ปี ได้ปี65
เขาถูกกันหลายนะครับอาจารย์ครับ
ถูกหลาย
อืม
แกบ่บอกผู้ใดบอก
ครับ
แกถูกหลายแกได้มาบา ได้มาผ้าแดงผูกได้มา บาผ้าหวานตัวผงผ้าหวานเพิ่นเป็นตัว
ครับ อืม วันนี้ก็โค้งสุดท้ายใช่ไหมครับอาจารย์จะมีเพิ่มอีกไหมครับผม
บ่มีแล้ว บ่มี บ่มีแล้ว
ครับ
บ่มี บ่ไป ลบเล้าเพิ่นอีกแล้ว
ครับ
แต่ก็เดือน อันมันอยู่อัน อยู่กับงูเลยนั่นเลขกันนะ
ครับ อืม
เลขตัวนี้
ไหนครับอาจารย์
นี่เลขตัวนี้
94นี่แหละครับ
แล้วงูเขียวตัวนั้น
อืม
เลขเขาซี่นี้
94เป็นเลขของพระอาจารย์ เกี่ยวกับงูใช่ไหมครับ
แม่น
อืม
อันนี้เป็นงูให้ไม่ใช่ ผีนั่งรถเข็นศพมาใช่ไหมครับอาจารย์
แม่น
อืมครับ
ผีนั่งรถเข็นศพมาให้792
นั่นอันเจ้าก็สอนเรียกอยู่หน้าอยู่นอกวัด
ครับอ่ะ
อืม
อันนี้เรียกในวัดนี่
อันนี้ดูอีกช่วง
เนี่ย
ชุดหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
แม่นนี่
เอา
เนี่ย
นี่นะครับ
ชุดต่องวด
เนี่ย
ชุดต่องวดคือ792นะครับ
ต่อจากงวดที่แล้วนั่นหาซีซีเอาหาซีซี
อืมครับ
ก็792
ต่องวดไว้ก่อน
92 94บน แต่สี่นะมันเหลืออยู่ท้ายเลขสองตัว
ครับ
เนี่ยสี่มันได้อยู่ท้าย
อืม
สี่มันได้อยู่ท้ายเนี่ย ที่มีมันบ่ได้อยู่ท้ายจังซี่บ่ได้อยู่ท้าย
ครับ
เป็น อุ้ย
คือ
อันนี้มันสี่เก่าก็มีตัวนี้
เป็นเลขงูใช่ไหมพระอาจารย์
แม่น
เป็นภูมิเนาะครับ
ครับเป็นเลขงู
เด็กพุ่มอยู่นี่ล่ะเลขเก้าเก้าเนี่ยนะ924หรือ94
เลขงู
942นี่เก้า บอกแค่ว่าสี่บ่ได้อยู่ท้ายแค่นั้นแต่ว่ามันเลขสามตัวนี้สิซับกันไปจังได๋ก็นั่นนะ
ครับ อืม
คือสี่นี่บ่ได้อยู่ท้าย สี่น่ะมีแต่บ่ได้อยู่ท้าย อยู่สองตัวอยู่หลักนี่หลักกลางกับหลักหน้า
ครับ
อันนี้เลขแป้งหก นี่เลขแป้งหก81 81 80 58
แล้ว51มาจากไหนครับอาจารย์
ฮะอันนึงมันคู่กันกับนี้
มีไหมได้เขียนไหม51
อันนึงมันคู่กันกับ 81เรียกมันมาคู่กันสี่
อืม ครับ
อันนี้ก็
สรุปตัวเลข
คู่นี้แต่ว่าลงคู่ล้างสี่
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่สายเขมรค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ